แผนงานความคิดเป็นของมนุษย์แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระยาเวห์ พี่น้องมนุษย์มักจะมีความคิดมีแผนงานมากมายนะคะแต่ทุกครั้งเราควรที่จะนำเข้าไปปรึกษาพระเจ้านะเพราะว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ให้หนทางเป็นผู้ที่ให้คำตอบกับเราว่า พระเจ้าจะนำเราไปทางนั้นหรือไม่นะคะเราอาจจะมีความคิดมากมายบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าความคิดเหล่านั้นมันดีหรือเปล่าแผนงานเหล่านั้นการลงทุนเหล่านั้นนะคะสิ่งที่เราจะทำนั้นการรับใช้นะคะแผนการต่างๆเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเรามีแผนงานที่ดีสำหรับพระเจ้าเราอยากประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าเราอยากทำสิ่งดีๆแผนงานดีๆมากมายเพื่อพระเจ้านะคะ แต่ เราจำเป็นที่จะต้องนำทุกสิ่งมาทูลต่อพระเจ้าก่อนเพราะว่าพระองค์จะทรงเป็นผู้ที่นำเรานะคะคำตอบของลิ้นมาจากพระยาเวห์นะคะเราอธิษฐานไปแต่สิ่งที่พระเจ้าตอบมาจากน้ำพระทัยของพระองค์ไม่ได้มาจากเรานะเพราะว่าอะไรที่พระเจ้านำเราทุกอย่างจะง่ายแล้วก็สำเร็จนะคะแต่เมื่อเราพยายามด้วยกำลังของตัวเองนะคะเราจะต้องรับผิดชอบในการตัดสินใจของตัวเองนะคะ แล้วก็บางครั้งการรับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเองมันก็ยากลำบากนะคะเพราะว่าการแก้ไขปัญหาบางครั้งปัญหานั้นอาจจะใหญ่ก็ได้นะคะแล้วก็มันจะเกินกำลังของเราที่จะแก้แต่ถ้าเราเดินตามทางพระเจ้านะคะเราปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าทุกการตัดสินใจที่พระเจ้านำถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะดูยากจะดูแย่นะคะแต่ พระเจ้าจะรับรองแล้วพระเจ้ามีแผนการนะคะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเป็นแผนงานของพระเจ้านะคะเมื่อเราอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ทุกสิ่งจะเป็นผลดีสำหรับเราทุกสิ่งเกิดเกิดผลดีในชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากที่จะตัดสินใจผิดพลาดนะคะเราควรที่จะทูลทุกสิ่งต่อพระเจ้าปรึกษาต่อพระองค์แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะแม้กระทั่งตัวข้าพเจ้านะคะเสื้อผ้าบางครั้งที่จะใส่ก็ยังถามพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกควรจะแต่งตัวยังไงนะคะคือเราให้เวลากับพระเจ้าเราให้สิทธิกับพระองค์นะคะในการที่จะ นำชีวิตของเราแล้วก็นำอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าบางสิ่งปรึกษาพระเจ้าเรื่องที่มันยากปรึกษาพระเจ้าแต่เรื่องง่ายๆคิดเองนะคะแต่จริงๆแล้วเราควรที่จะถามพระองค์ทุกอย่างนะคะเราให้เกียรติพระเจ้าในการที่พระองค์จะทรงนำวันนี้ของเรานะคะเมื่อเราให้เกียรติพระเจ้าพระเจ้าจะให้เกียรติเราแล้วพระเจ้าจะนำวันนี้ของเราให้เกิดผลแล้วก็มีชัยชนะนะคะเมื่อทุกสิ่งอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกสิ่งก็สวยงามในเวลาของมันนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ